ตอนนี้ระฆังดังแล้วนะครับ เข้าโรงครัว เด็กๆ ก็เอามาแบ่งกัน แกะนมแจกกันเร็ว เดี๋ยวพวกผู้ใหญ่เพิ่นสิเข้าศาลา เด็กหญิงเด็กชาย มารับนม ไอ้กัน ไอ้กัน แจกคนละกล่อง ผู้ใดกินหมดแล้วก็มาเอา มาแลกเอากล่องสอง เอาให้น้องก่อนนะ ให้น้องน้อยก่อน ให้น้องน้อยก่อน ให้น้องเล็กก่อนเด้อ ให้น้องเล็กก่อน นน นน อย่าไปแย่งน้องเด้อ เอาให้น้องก่อน น้องเล็กแล้วก็จั่งรุ่นเอื้อยรุ่นอ้าย เพิ่มได้ เพิ่มได้